คุณผู้ฟังเคยคิดไหมคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้บริหารระดับสูง ฟ้องเรียกค่าจ้างที่ยังไม่ได้
ครับ
แต่บริษัทกลับตอบมาง่าย ๆ เลยว่า เดี๋ยวนะ เราไม่เคยจ้างคุณเป็นลูกจ้างตั้งแต่แรก
โห แบบนี้ก็มีด้วยเหรอครับ
มีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1332567 ค่ะ เป็นคดีที่ซับซ้อนมากแล้วก็อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องสัญญาของใครหลาย ๆ คนเลย
อืม
เป้าหมายของเราวันนี้คือจะมาดูกันค่ะว่าศาลใช้หลักเกณฑ์อะไร ในการมองทะลุเอกสารเพื่อตัดสินความสัมพันธ์ที่แท้จริงของคนทำงานค่ะ
ครับ
มาเริ่มเรื่องกันเลยนะคะ คือคดีนี้เนี่ยเริ่มจากพนักงานตรวจแรงงาน มีคำสั่งให้บริษัทอจ่ายค่าจ้างที่ค้างอยู่
ครับผม
ประมาณ 280,000 บาทให้กับนายนอ
อ๋อ เป็นกรรมการ
ใช่ค่ะ แต่พอผู้บริหารชุดใหม่เข้ามา เขาก็ปฏิเสธเลยบอกว่าไม่เคยรับนายนอเป็นลูกจ้าง
เอ้า
ไม่เคยเห็นหน้าตอนทำงานด้วยซ้ำแล้วก็ยังสงสัยว่าเอกสารต่างๆ อาจจะทำขึ้นย้อนหลัง
มีพิรุธว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะนายนอเองก็ติดโทษห้ามเป็นกรรมการในบริษัทอื่นอยู่ด้วย
อืม ฟังดูแล้วเรื่องมันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าดูแค่ผิวเผินนะครับ ตอนแรกเนี่ย คดีเหมือนจะจบง่าย ๆ เลย
หรอคะทำไมล่ะคะ
เพราะทั้งศาลแรงงานกลางและก็ศาลอุทธรณ์เนี่ย ตัดสินให้บริษัทแพ้คดีไปแล้ว
อ้าว
ครับ เหตุผลก็ตรงไปตรงมามาก ก็มีสัญญาจ้างนี่นา และก็มีข้อมูลด้วยว่านายนอเขาไปทำงานที่ออฟฟิศย่านห้วยขวางจริง
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าแม้จะมีสัญญาจ้างที่เซ็นกันชัดเจนเลย แต่ศาลสูงสามารถมองข้ามกระดาษแผ่นนั้น แล้วบอกว่าไม่เชื่อได้เลยเหรอคะ
ๆ นั่นแหละครับ
แบบนี้มันสั่นคลอนความเข้าใจเรื่องสัญญาของคนทั่วไปเลยนะ
นี่คือประเด็นที่เฉียบคมที่สุดของคดีนี้เลยครับ ศาลฎีกาพลิกเกมทั้งหมดเลย โดยบอกว่าสัญญาเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่ต้องดูคือ นิติสัมพันธ์ที่แท้จริง
อืม นิติสัมพันธ์ที่แท้จริง
และหัวใจของความเป็นนายจ้างลูกจ้าง ก็คือสิ่งที่เรียกว่าอำนาจบังคับบัญชาครับ
ขอขัดจังหวะนิดนึงค่ะคำว่าอำนาจบังคับบัญชาเนี่ยมันหมายถึงแค่การสั่งงานรายวัน หรือว่ามันครอบคลุมไปถึงกฎระเบียบใหญ่ ๆ ของบริษัทด้วยคะ
ทั้งสองอย่างเลยครับ
อ๋อ
คือ นายจ้างต้องมีสิทธิ์สั่งได้ว่า วันนี้ทำอะไร ต้องเข้างานกี่โมง แต่งตัวยังไง ไปจนถึงการลงโทษถ้าทำผิดระเบียบ
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ กรรมการบริษัทเนี่ยเขาเหมือนคนกำหนดทิศทางของเรือ
ค่ะ
เขาตัดสินใจว่าจะไปทางไหน แต่ลูกจ้างคือลูกเรือที่ต้องทำตามคำสั่งกัปตัน เช่นกางใบเรือหรือไปขัดพื้นดาดฟ้าศาลมองว่านายนอมีตำแหน่งเป็นคนกำหนดทิศทาง แต่กลับมาอ้างสิทธิ์แบบลูกเรือ ซึ่งมันดูขัดกันนะครับ
โห พอเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ คือศาลกำลังมองพฤติกรรม ไม่ใช่แค่ตำแหน่งในกระดาษ
ถูกต้องครับ
แล้วมีพฤติกรรมอะไรของนายนออีกไหมคะ ที่ทำให้ศาลฎีกาท่านเอะใจเป็นพิเศษ
มีหลายจุดเลยครับ อย่างแรกคือตัวสัญญาจ้างเองที่ดูน่าสงสัย
อืม
ที่สำคัญกว่าคือพฤติกรรมของนายนอเองครับ คือมีอยู่วันหนึ่งที่เขามารายงานตัวที่บริษัท แต่พอไม่มีคนมารับ เขาก็แค่หันหลังกลับไปเลย
แค่นั้นเลยเหรอคะ
ครับ ศาลมองว่า เอ๊ะ ลูกจ้างตัวจริงที่พร้อมจะทำงานใต้คำสั่งคนอื่น เขาไม่น่าจะทำแบบนี้นะ มันเหมือนไม่ได้แสดงตัวว่าพร้อมจะอยู่ใต้บังคับบัญชาจริงๆ
ค่ะ
และอีกหมัดน็อกก็คือ การที่บริษัทหยุดจ่ายเงินเดือนตั้งแต่สิงหาคม 2562 ศาลฎีกาก็มองว่า อ้าว ในเมื่อบริษัทหยุดจ่ายเงิน มันก็เหมือนเขาไล่ออกไปแบบเงียบๆตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่นา
ฟังดูแล้วเหมือนหนังคนละม้วนกับคำตัดสินของศาลชั้นต้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วตกลงบทสรุปสุดท้ายล่ะคะศาลฎีกาฟันธงเลยไหมคะว่าใครถูกใครผิด
ยังครับ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจในเชิงกระบวนการเลย
ยังไงคะ
ท่านไม่ได้ชี้ขาด แต่ท่านยกคำพิพากษาศาลล่างทั้งหมด แล้วก็ย้อนสำนวนกลับไปให้ศาลแรงงานกลาง
ย้อนสำนวน
ครับ พูดง่ายๆก็คือท่านกดปุ่ม pause แล้วส่งเรื่องกลับไปให้ทำการบ้านเพิ่ม บอกว่าข้อมูลที่คุณมีมันยังไม่พอ ไปหาคำตอบใน 3 ประเด็นนี้มาให้เคลียร์ก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่
เหมือนส่งกลับไปตั้งหลักใหม่เลย แล้วการบ้าน3ข้อที่ว่ามีอะไรบ้างคะ
คำถามหลักๆ เลยนะ ข้อ 1 คือทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์เป็นนายจ้างลูกจ้างกันจริง ๆ หรือเปล่า
อือหือ
2. นายนอมีข้อต้องห้ามตามกฎหมายในการเป็นลูกจ้างหรือไม่ และ 3. ซึ่งเป็นคำถามที่แรงที่สุดคือ การทำสัญญาจ้างครั้งนี้ เป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตตั้งแต่แรกหรือไม่
โห คำถามแรงจริง ๆ ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงคะ บทสรุปสำคัญจากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ ในข้อพิพาทด้านแรงงาน เนื้อหาหรือแก่นแท้ของความสัมพันธ์สำคัญกว่ารูปแบบของเอกสารจริงๆใช่นะคะ
ใช่เลย
ลายเซ็นบนสัญญาจ้างนี่ไม่ใช่บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดเสมอไป
ถูกต้องที่สุดครับ ถ้ามองภาพให้ใหญ่ขึ้นนะ คดีนี้สะท้อนหลักการเรื่องความสุจริตในการทำสัญญา
ความสุจริต
ครับ คือกฎหมายแรงงานมุ่งคุ้มครองลูกจ้างตัวจริง แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีกลไกในการตรวจสอบข้อตกลงที่อาจจะทำขึ้น เพื่อเป็นฉากบังหน้าสำหรับวัตถุประสงค์อื่นที่แอบแฝงอยู่
อื น่าสนใจมากค่ะ การเจาะลึกครั้งนี้ทิ้งคำถามไว้ให้เราขบคิดต่อนะคะว่า ในยุคที่โครงสร้างองค์กรมันซับซ้อน แล้วก็มีรูปแบบการทำงานที่หลากหลายแบบนี้
ครับ
มีความสัมพันธ์ทางอาชีพอีกมากน้อยแค่ไหนที่อยู่บนเส้นแบ่งอันคลุมเครือระหว่าง กรรมการ ที่ปรึกษา แล้วก็ลูกจ้างที่แท้จริง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อเส้นแบ่งเหล่านี้ถูกทำให้เลือนลางโดยเจตนา